ฮัลโหลฮัลโหลเย็นนี้ว่างเปล่าเฮ้ยมาคุยกันหน่อยมีอะไรแนะนำ โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ChuanChui Channel Podcast นะครับกับผมผู้ดำเนินรายการบิ๊กนะครับ และวันนี้ก็พบกับพี่เจมส์
ตบมือ สวัสดีครับ เจมส์จากเพจคนโรคจิตอีกแล้วนะครับ
เย้ เพจคนโรคจิต เพจที่จะสำรวจจิตใจใช่ไหมพี่เจมส์
จ้ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องอะไรพี่เจมส์
ถูกต้องเลยมิกกี้ วันนี้เราจะมาสำรวจสารคดีนะฮะ ชื่อเรื่องว่า Children of Universe ครับ
เป็นสารคดีจากสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมพี่เจมส์
ใช่
เป็นหนังฝรั่งเศสนะครับ สามารถดูได้ที่ Documentary Club เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพูดฝรั่งเศสนะพี่เจมส์
อืมใช่ภาษาประจำชาติเขาแหละ
อ้าวเหรอไม่รู้เลย <laughs> นึกว่าพูดคนสวิตเซอร์แลนด์ก็พูดสวิตอะไรไม่รู้
ใช่
โอเค ทีเนี้ย พี่เจมส์ได้พี่เจมส์ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ครับ
อืม โหตอนเลือกหนังเรื่องนี้นะมัน เหมือนตอนนั้นมิกกี้เสนอมา3เรื่องนะแล้วก็ เท่าที่ดูหนังตัวอย่างตอนตัดสินใจ เลือกกับมิกกี้อ่ะคือหนังเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆคือมัน ดู ชวนคิดดีมันดูชวนจินตนาการชวนเพ้อฝันอะไรแบบเนี้ยคือเราเป็นคนที่ introvert นิดนึงอ่ะคือเหมือนภายนอกเราจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาเป็นคนบ้าบ้าบออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วเราเป็นคน เป็นอีกคนนึงที่ช่างคิดช่างฝันอะไรแบบเนี้ยแล้วหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับ จะเปิดพื้นที่จะ ทำให้เราได้มีคอนเซ็ปต์ใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยเดี๋ยวเลือกเรื่องนี้มาดูดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยเรื่องเกี่ยวกับความรักแบบ rom-com ไปแล้วเราคุยเรื่องเกี่ยวกับ trauma หนักๆไปแล้วเนี้ย ก็เปลี่ยนโหมดจะได้มาทำความรู้จักผมแล้วก็ทำความรู้จักมิกกี้กันแบบ อื่นๆบ้างเงี้ยครับ
หลากหลายมุม
ถูกต้อง
จริงๆแปลกใจมากนะที่แบบเรื่องนี้รู้สึกว่าแบบเป็นหนังที่หน้า trailer ดูไม่ค่อยมีอะไรพี่เจมส์ ที่ผมดูนะตอนแรก
อืม ครับ
แต่โอ้แต่พอได้ดูแล้ว มันก็มีอะไรเยอะเหมือนกันนะคือเรื่องหนังเรื่องนี้มันสารคดีเป็นสารคดีที่บันทึกเนาะคล้ายๆกับการสอนเกี่ยวกับจักรวาลนะ ให้กับเด็กกลุ่มหนึ่งนะน่าจะประมาณ7 ขวบ8 ขวบประมาณนี้ป่ะพี่เจมส์
ใช่เหมือนวัยประมาณ อนุบาล3หรือว่าป.1 ป.2ประมาณนั้นวัยประมาณ 5-7 ขวบ
แล้วก็คือความพิเศษอ่ะคือก็คือแบบวิธีการสอนแล้วก็บรรยากาศของการสอนในเรื่องเนี้ย คือ มันพิเศษมากแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลด้วยมันเลยมีความสวยงามด้วยแล้วก็เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรมองได้หลายหลายมุมนะ คือเป็นสารคดีที่คือผมชอบตรงไอ้นั่นด้วยอีกพูดอีกเรื่องหนึ่งนะพูดผมชอบตรงไอ้ การถ่ายทำด้วยคือมันสวยอะ
อืม
หนังมันสวย มีการใช้โดรนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ยิ่งมาพูดเรื่องจักรวาลแล้วมันมีความลึกลับแล้วก็มันมีความสวยงามอะไรบางอย่างเนาะภายใต้ความมืดนั้น <laughs> เรื่องนี้ก็ถ่ายทอดมาได้ดี แต่จุดแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องวิธีการสอนเรื่องจักรวาลนะกับเด็กป.1 เด็กป.2 ประมาณเนี้ยคือ
อืม
ในเรื่องคนที่สอนน่าจะเป็นคนที่เรียนฟิสิกส์จักรวาลอะไรประมาณนี้ป่ะพี่เจมผมจำไม่ค่อยได้
ถูกเขาใช้ว่าเขาเป็น นักประมาณนั้นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์อะไรแบบเนี้ยเออ feel ประมาณนั้นแบบเป็นคนที่จบ มาเฉพาะทางเกี่ยวกับดาราศาสตร์ฟิสิกส์เลย
อืมอืม
เออ
แล้วแบบตอนเปิดฉากมาคือเขาอะเอาเด็กอะ มาใส่ไฟฉายใช่ไหมพี่เจมส์
ใช่เขาให้เด็กอะคาดไฟฉายตรงหัวแล้วก็ ให้เด็กวิ่งเล่นแล้วบอกว่า ทุกคนคือดวงดาวแล้วก็ เชิญจะทำอะไรก็เชิญจะวิ่งเล่นจะจับกลุ่มจะเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ แล้วก็ให้แต่ละคนให้
แล้วหนังมันก็เริ่มต้นตรงนั้น
แล้วก็ให้แต่ละคนหมุนด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเออ
ใช่
เออค่อนข้างจะ visual แล้วก็มีแบบพาไปเดินป่าเนาะช่วงนั้นน่าจะเป็นหน้าหนาวหนาวจัดเลยใช่ไหม แล้วก็ไปเดินป่าแล้วก็แบบ
ครับ
ให้ทุกคนจินตนาการว่าต้นไม้แต่ละต้นมันคือดาวดวงหนึ่งใช่ไหม เออแล้วก็ให้ทุกคนถามว่าเออแต่ละดวงเอ้ยแต่ละต้นเนี่ยคิดว่ามีอายุเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย เออทุกคนก็จะเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็จะตอบเรื่อง แล้วก็เขาก็จะพยายามอธิบายว่าเออดวงดาวก็เหมือนกันก็จะมีอายุไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยคือ วิธีการสอนมันต่างจากที่ผมจำได้ตอนเด็กๆมากเลยพี่เจมส์
อืมคือ <chuckles> คือแปลกมากนะที่ <chuckles> ที่ดูหนังที่มีเด็ก7-8 ขวบ วิ่งเล่นไปมาคุณครูพาเด็กไปทัศนศึกษาในป่าสน
อืม
ในฤดูหนาวของสวิตเซอร์แลนด์ เราน่าจะได้ดูภาพสวยๆงามๆเนาะเด็กก็คือมีความน่ารักแบบ ตะมุตะมิอะไรเงี้ย
อ่า
แต่คือหลังจากดูไปแค่5-10 นาทีอะเมื่อกี้ คำถามเข้ามาในหัวอีกแล้ว แล้วทำไมตอนเด็กกูเจอกับ อะไรเนี่ยต้องมานั่งท่องน่ะ นึกออกไหมคือคำว่าเออระบบการศึกษานี่มันช่างต่างจริงๆอะไรเงี้ยเออแบบเดียวกับที่มิกกี้คิด่เลยว่า
<laughs> ใช
เออตอนเด็กนี่คือ ทำไมวะเออทำไมเราไม่ได้เรียนอะไรแบบนี้เนาะ
แล้วเขาก็เขาเรียกไงมันมีเขาเรียกไงคือผมเคยได้ยินมาประมาณว่าเด็กจริงๆอ่ะควรให้เล่นมากกว่าใช่ไหมพี่เจมส์ ไม่ใช่ท่องหลักสูตรหรือว่าไปแบบติวเตอร์ตั้งแต่เป็นอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> การเชื่อมโยงมันควรจะเป็นเออควรจะแบบสอนที่แบบมีการเล่นเล่นเป็นสัดส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องเนี้ย
อืม คือมัน
มันชัดมากเลยนะว่าเขาสอนยังไงที่แบบมันผนวกกับการเล่นมันผนวกกับจินตนาการของเด็กเนาะ เออได้ชัดเจนมาก
ใช่เลยมิกกี้เหมือนกับการ การได้เล่นเนาะการได้เล่นบทบาทสมมุติหรือว่าการได้ จำลองว่าตัวเองเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้รอบๆตัวอย่างเงี้ยมันเป็นการฝึกฝน สมองเนาะเป็นการกระตุ้นสมองอะไรเงี้ยซึ่ง ใน วัยเด็กน้อยอ่ะช่วงประมาณ แรกเกิดจนถึงประมาณ5ปีอ่ะเป็นช่วงเวลาที่สมองอ่ะ เขาเรียกว่าเรียนรู้สร้างตัวได้มากที่สุดคือถ้าเลยจุดนั้นแล้วบางทีสมองก็คือ อาจจะไม่ได้โฟกัสอยู่กับการ สร้างเซลล์ประสาทอะไรมากมากขนาดนั้นนะนึกออกไหมคือเพราะฉะนั้นช่วงวัยนั้นอ่ะเลยเป็นช่วงวัยที่ควรให้เขาได้ลองได้รู้ได้เล่น
อืม
ไม่ใช่ให้เขามาอยู่ใน ให้เขามาอยู่ตามสถาบันกวดวิชาอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันไม่ใช่ที่ของเด็กเนาะเด็กควรจะได้เล่นได้เรียนรู้ตามพัฒนาการของเขา
เออ แต่ว่าแบบละเอที่เราได้เรียนไปพร้อมกับเด็กๆนี่มันเราได้เรียนหลายๆอย่างมากเลยนะ <laughs> ซึ่งมันเข้าใจได้ง่ายมากเลยนะอย่างที่เขาบอกนะถ้าแบบ อยากจะรู้ว่าเราเป็นคนถ่ายทอดที่ดีนะเราก็ต้อง ลองไปคุยกับเด็กซิว่าเขารู้เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจารย์ก็เก่งมากเลยนะในเรื่อง มีการอธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงเลยนะพี่เจมส์เขาเรียกอะไรความหนาแน่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำแล้วเขาก็คือแรงโน้มถ่วงปัจจุบันมันไม่ใช่แบบ ยิ่งดึงไอ้ gravity เยอะแล้วมันจะไอ้ความหนาแน่นเยอะแล้วมันจะดึงดูดได้แรงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอะไรนะ การที่จักรวาลมันเขาเรียกอะไรมันเขาเรียกอะไรมันเบี่ยงอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยคือเขาแล้วเขาก็เลยสาธิตด้วยการให้คนที่มีน้ำหนักอะไปอยู่ที่เปลพี่เจไม่รู้จำฉากนั้นได้ป่ะ
อืม
เออแล้วเปลนะ
ที่ว่าให้คนมากระโดดไปให้คนมากองอยู่ตรงกลางบ้านแล้วมันก็ตาข่ายมันก็จะ
แล้วก็บุ๋มเออ
บุ๋มลงไปเนาะ
เออซึ่งมันเป็นหลัก gravity แบบ ฉบับใหม่จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออ
อืม แบบที่ไม่ใช่เท่ากับ 9.8 เนาะ gravity ที่เราท่องกัน
ใช่ใช่
9.8
เออไอเปนั่นก็คือจักรวาลในแบบสองมิติอะไรเงี้ยถ้าแบบสามมิติก็คือมันก็วบลงไปอย่างนั้นเออก็เลยเกิดกลายเป็น
อืม
gravity อะไรเงี้ยคือมันอธิบายเรื่องยากๆได้ง่ายมากแล้วก็ผนวกกับการเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ <laughs> คือแบบ ดูแล้วก็แบบโอ้ ฉันอยากเรียนอย่างนี้บ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยสายไปแล้วเนาะ
เออครับคือเหมือนกับว่าเราก็คาดไม่ถึงว่าในอีกซีกโลกหนึ่งอ่ะ
<laughs>
ก็มีการเรียนรู้ที่ ที่ดีอ่ะแล้วก็ที่ สอดคล้องตามพัฒนาการเนาะอยู่แล้วก็เราก็เห็นคือเราอาจจะได้ยินมาแต่เรา อาจจะไม่เคยเห็นตัวอย่างอะไรเงี้ยว่า พอลองเอามาสอนจริงๆอ่ะมันทำแบบนี้นะแล้วก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่ใช้ทรัพยากรเยอะอะพี่ว่า
อืม
อีสนามแบบนั้นนะที่เมืองไทยมีแน่สวนสาธารณะไทยมีเยอะมากแต่แค่ว่า เราได้เอามาใช้มัน เยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยครับคือ
อืม
พี่ว่ามันอยู่ที่กรอบหมายถึงว่า กรอบที่ระบบการศึกษาไทยเป็นคนออกแบบว่า แบบนี้เรียกว่าการเรียนรู้แบบนี้เรียกว่า ไม่ใช่การเรียนรู้อะ คือประเทศไทยค่อนข้างมีกรอบตรงนี้พี่มองว่านะ
อืมอืม
แบบ เราแยกชัดเจนว่าอันนี้คือเล่นอันนี้คือเรียนน่ะในขณะที่ ของสวิตเซอร์แลนด์ที่ดูอะรู้สึกว่า มันไม่มีความจำเป็นจะต้องแยกไง มันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันน่ะ อืม
อืม
ใช่
แล้วแบบอาจารย์ก็ เขาก็จะ ตั้งคำถามกับเด็กๆด้วยนะ เขาเลยเขาตั้งคำถามประมาณว่าเออทุกคนคิดว่าจักรวาลมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามไปเด็กๆก็ยกมือตอบบรรยายอะไรอย่างเงี้ยเอออาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าผิดแล้วก็แบบว่าฟังจนเขาอธิบายจบอะไรอย่างเงี้ย เออทำไมคิดอย่างนั้นทำไมคิดอย่างเงี้ยเป็นคือแล้วอาจารย์เขาก็ค่อยอธิบายว่าเออทฤษฎีปัจจุบันมันอธิบายว่าประมาณนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าไปอะไร แล้วก็มันก็จะมีการตั้งคำถามตลอดเรื่องด้วยนะ โดยที่อาจารย์ไม่เคยขัดว่ามึงโง่เลยเลย <laughs> คือแบบโอ้เชี่ย
ถูกเลยเมื่อกี้อันนี้ดีมาก
เออ
เอออันนี้ก็เห็นอันนี้ก็พี่ชอบเหมือนกันที่ว่าแบบที่มิกกี้บอกเลยว่า บรรยากาศในห้องเรียนอะเต็มไปด้วยคำถามเนาะทั้งจากครูที่เป็นคนถามชวนคิด และเป็นคำถามปลายเปิดนะ
อืม
ไม่ได้ยินเลยว่า ใช่หรือไม่ เป็นคำถามชวนคิดแล้ว ให้เด็กอะ ได้อธิบายว่าที่มาที่ไปของคำตอบที่ตัวเองตอบมาอย่างเงี้ย มันมีที่มาจากยังไงเนาะเหมือนกับที่อาจารย์ถามว่าเธอเชื่อว่าจักรวาลเนี่ยคืออะไร เด็กก็จะตอบว่าจักรวาลคือความมืดมิดจักรวาลคือ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างจักรวาลคืออุกกาบาตอะไรอย่างเงี้ย แล้วครูก็จะคอยถามตลอดว่าเพราะอะไรถึงคิดแบบนั้นอะไรที่ทำให้เธอคิดแบบนั้นล่ะ
อืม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 
ซึ่งคำถามแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเห็น ในโรงเรียนไทยอ่ะ ในโรงเรียนที่ใช้ระบบการศึกษาแบบไทยอ่ะอาจารย์ก็จะตอบว่า ไม่ใช่มันเป็นแบบนี้ หรือว่าใช่เก่งมาก ซึ่
อืม
งมันก็น่าจะบอกอะไรได้หลายอย่างอ่ะกับการตั้งคำถามของครูอย่างเงี้ยคือ
อ่า
แล้วมันเห็นตัวอย่างอันนึงที่ชัดเจนมากคือ ทั้งที่เด็กคนนั้นน่ะตอบผิดนะหมายถึงว่าตอบผิดตามหลักวิทยาศาสตร์นะ แต่ครูอ่ะไม่ได้บอกว่าเธอตอบผิดอ่ะ
อ่าอ่า
และยังถามต่อว่าเพราะอะไรถึงเธอคิดแบบนั้น ก่อนจะมีเขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ในการอธิบายว่า จริงๆอ่ะความเข้าใจที่หนูเชื่อ ครูยอมรับนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะยกตัวอย่างคือมันเป็นแฟกต์เรื่องของดวงดาวอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็มีข้อสรุปออกมาอย่างเป็นรูปธรรมนะชัดเจนว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเอ้ยเธอผิดที่เธอตอบแบบนั้นมันผิดแต่เขาบอกว่า มัน คือเขามีวาทศิลป์ในการอธิบายว่าจะอธิบายยังไงไม่ให้เด็กเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ
อืม คือเออคือ แล้วก็เขาเลยมีเรื่องนั้นด้วยพี่เจมส์ คือ พอเราดูไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกสนุกกับการเรียนจักรวาลไปพร้อมกับเด็กๆเนาะ
อืม
แล้วเราก็สัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งนะของไอ้คลาสเรียนคลาสเนี่ยคือทุกคนอะสนุกกับมัน เออ
อืม
ผมว่าถ้าเราได้มีคลาสเนี้ยในไทยคนก็คงจะแบบเชี่ยถ้าวันนี้มีคลาสนี้กูคงตื่นเช้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือคลาสนี้มันสนุกมากแล้วว่าคือเราสังเกตได้เลยมี section ที่คุยเรื่อง black hole อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเด็กๆก็ ตั้งคำถามกับอาจารย์เฮ้ยอาจารย์ถ้าอยากไปใกล้ๆจังเลยอยากอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตั้งคำถามเองนะแบบ
อืม
ไม่ได้แบบอาจารย์ถามอะไรเงี้ยคือเด็กก็ถามด้วยอะไรคือมันมีความสนใจมันทำให้เกิดการหลงใหลอะไรบางอย่างอะมากกว่าแบบ การสอนแบบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยคือ คือมันเจ๋งมากเลยนะ คือผมไม่แน่ใจว่าแบบที่ถ้าคนยุโรปดูมันจะรู้สึกแปลก มหัศจรรย์กับมันไหมแต่ว่าไอ้เหี้ยเรารู้สึกแม่งไอ้เหี้ยคานี้แม่ง มหัศจรรย์สัตว์
ไม่คือแบบแม่งเอาไหนบอกว่าเดี๋ยวคนฟังจะงงว่าไหนแบบหนังมึงคือจักรวาลความเพ้อฝันเอาอีหามึงมานั่งด่าการศึกษาไทยให้กับคนดูฟัง
เอาก็ไปเรื่อยๆพี่เจมส์เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนั้นไง
แต่มัน แต่นั่นแหละหมายถึงว่า
เออ
มันอาจจะเขาเรียกอะไรนะ เราดูแล้วเราก็อินไงแล้วเราก็รู้สึกว่า
เออ
อนาคตถ้าเรามีลูกอย่างเงี้ย ถ้าแบบประเทศนี้ยังมีความหวังให้กับกูในการมีลูกออกมานะก็
อืม
หวังแหละว่าในอนาคตการศึกษาไทยมันคงจะ เลียนแบบตามตัวอย่างที่มันดีนะอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็ประมาณนั้นพี่เจมส์ก็ในเรื่องการศึกษาก็ประมาณนี้ผมมองว่าเนาะ แล้วก็อย่างที่สองที่ผมรู้สึกมองได้ก็คือเรื่อง ฟอร์มของหนังเรื่องนี้คือ เวลาเราพูดถึงสารคดีเรารู้สึกว่ามันจะมีแก่นอะไรบางอย่างชัดเจนมากในสารคดีเนาะ แก่นที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงแก่นที่ค่อนข้างจะ วิพากษ์สังคมแก่นที่ค่อนข้างจะอะไรประมาณนี้แต่สารคดีนี้ถ้าเกิดเราพูดใน format แบบหนังโรงเอ้ยเขาเรียกหนังธรรมดาใช่ไหมกับหนังสารคดี ถ้าเปรียบเทียบผมว่ามันก็เป็นสารคดีที่พูดได้ว่าเป็นหนังอาร์ตก็ได้ประมาณหนึ่งนะพี่เจมส์ คือจะพูดว่ายังไงเนี่ยพี่เจมส์คือผมมองว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีแก่นที่ชัดเจนมาก
อือฮึ
เนื้อหามัน ไม่เชิงฟุ้งมันเขาเรียกว่ามันเปิดช่องว่างให้เราได้จินตนาการด้วยแล้วก็ด้วยเรื่องภาพเรื่องจักรวาลด้วยอะไรเงี้ย ทำให้เราได้ตีความแล้วก็จินตนาการได้หลายอย่างไปตามหนังคือมันมีความเพลิดเพลินแบบหนังอาร์ตอยู่ประมาณหนึ่งครับพี่เจมส์รู้สึกประมาณนี้ไหม
รู้สึก ก็
อืม
มันมีจุดหนึ่งเขาเรียกว่าหลังจากที่เปิดฉากมาปุ๊บเป็นน้องเด็กวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหม
อืมอืมอืม
เออ ซึ่งตอนแรกอ่ะ คือพยายามดูแบบไม่คิดอะไรมากอ่ะคือยอมรับเลยว่าเรื่องนี้มันไม่เหมือนเรื่อง EP ก่อนๆนะตามไปฟังได้ก็คือ EP ก่อนๆนะคือเอาขายของสุดตั้งใจฟังเพื่อจะหาคอนเทนต์นึกออกไหมแต่เรื่องเนี้ยคือ ด้วยความที่มันอย่างที่บอกมันเป็นสารคดีก็เลยจะแบบดูแบบเพลินๆแล้วดูความสดใหม่ของความคิดว่าไอความคิดอัตโนมัติที่เข้ามาในหัวนี้มันจะมีอะไรถูกไหม พอเห็นฉากเด็กวิ่งปุ๊บอ่ะ มันก็มีความแบบหนังอาร์ตเบาๆอ่ะคือ พอเห็นเด็กวิ่งใช่ไหมบางกลุ่มมันก็จะแบบวิ่งมาอยู่ด้วยกันมันก็จะ น้องก็จะวิ่งเป็นวงๆของตัวเอง หลายๆคนแล้วก็ในน้องๆเหล่านั้นอ่ะมันก็จะมีการหมุนซ้อนอยู่ข้างในอีกทีนึงเป็นการจำลองดวงดาวอย่างเงี้ยซึ่งพอเห็นฉากอะไรแบบนั้นอ่ะ มันก็เห็นเลยว่าการจำลองของดวงดาวเนี่ยมันสะท้อนหลายอย่างอ่ะสะท้อนว่าแบบ แบบเด็กบางคนเลือกที่จะ มีแสงสว่างในตัวเองบางคนเลือกที่จะโคจรเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยคือ เหมือนกับเขาจะไม่คอยมาบังคับอ่ะมิกกี้ว่าให้ดวงดาวต้องเป็นแบบนั้นดวงดาวต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่ง เขาไม่ได้พูดมาเป็นคำๆอ่ะมิกกี้คือหนังมันทำให้พี่คิดได้เองอ่ะ
อืมอืม อืม คือการเรียนการสอนมันทำให้เกิด
ซึ่งอันนี้คือ
visual ระหว่างถ่ายทำไปด้วยทำให้เราแบบตีความไปได้ต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อย่างที่มิกกี้บอกเลยว่าแบบเหมือนหนังมันเปิดสะท้อนแบบมันเปิดช่องว่างให้เราได้สะท้อนความคิดอ่ะ
เออ อ่า
ซึ่ งบางทีคนอื่นมาดูเรื่องฉากเนี้ย อาจจะคิดไม่เหมือนพี่ก็ได้เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกคนลองไปดูเหมือนกันครับว่าทุกคน ทำความเข้าใจฉากนี้แบบเดียวกับผมหรือเปล่า
อืมคือมันงาน visual มันได้เนาะเรื่องนี้จริงๆงาน visual ที่มีเด็กอยู่ใน visual นั้นอาจจะเป็นเพราะมันเป็นเรื่องจักรวาลด้วยมันเลยทำให้เกิดภาพที่เป็นคือเรื่องนี้ต้องชมอย่างหนึ่งคือถ่ายสวยจริงๆนะถ่ายสวย คือมันไม่ใช่สารคดีแบบบันทึกพระมาสอนที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือ มันมี visual ในหนังเลยอะไรเงี้ยมีคิดไปแล้วมีการใช้ footage อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมันทำให้เกิดภวังค์ในเรื่องแบบจักรวาลด้วยนิดนึงเนาะซึ่งต่อไปอีกมุมมองหนึ่งที่มัน มุมมองที่ผมคิดมาจากชื่อเรื่องนะ Children of Universe คือผมรู้สึกพอนั่งดูไป เหมือน เด็กก็ตั้งคำถามแล้วก็เด็กก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งที่รู้สึกคล้ายๆกับพวกเราก็คือผมนะอย่างน้อยก็ผมนะ คือเรารู้สึกว่า ตัวเรานี่มันก็เป็นแบบ Children of Universe อะเป็นเด็กตัวเล็กๆของจักรวาลเท่านั้นเองอะจักรวาลมันใหญ่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีความยิ่งใหญ่มันมี
เออ
อะไรอีกเยอะที่เราไม่รู้ เนาะมันมีโห อะไรมหาศาลเราเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลอะไรเงี้ยเออ
ผม เมื่อกี้ทำไมมึงพูดได้ลึกซึ้งจังแบบพี่ก็ยังคิดไม่ถึงเลยหมายถึงว่าที่บอกว่าเออ อย่าว่าแต่ตัวหนังมันจะลึกซึ้งอะชื่อหนังก็ลึกซึ้งถูกไหม
อ่า
เออ
พอประมาณนั้นพี่เจนคือผมก็คิดเพราะว่าเด็กเขาก็เหมือนแบบอาจารย์ถามเขาก็พูดด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ประทับใจนะคือมันทำให้เด็กคนหนึ่งอะ รู้สึกอยากสำรวจจักรวาลอยากหาคำตอบจากจักรวาลให้ได้อะเออ
อืม อืม
ไอตัวเล็กๆของเราสิ่ง จักรวาลยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยเออมันมีภวังค์อะไรแบบนั้นอยู่อะจากเรื่องเนี้ยคือมันมองได้หลายแง่จริงๆนะแต่ถ้าแง่ที่ทุกคนอาจจะจับได้เลยอะคือ
อืม
ไอ้แง่การศึกษาที่เราคุยตอนแรกแล้วแหละเอออย่างที่ผมบอก
อือฮะ
แต่ว่าอ่าฮะแต่ว่าไอ้แง่อื่นๆอะมันคือเรื่องวิชวลมันคือเรื่องความอาร์ตอะที่มันให้เราได้ตีความเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องไปดูเองถึงจะรู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันเป็นเรื่องของความอาร์ตถูกไหมเอออยากจะชวนมิกกี้พูดว่าไอ้ความอาร์ตตรงนั้นน่ะมัน
เป็น
สำหรับพี่นะ พี่ให้คำจำกัดความว่ามันคือจินตนาการแล้วก็ความฝันน่ะ คือหนังเรื่องนี้น่าจะทำงานกับสองอย่างนี้เยอะมากๆเหมือนกัน
อืม
คือ พี่ว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับ จักรวาลในการศึกษาไทยอ่ะ มันดูไกลตัวมากอ่ะมันดูเราเข้าไม่ถึงมันดู ไม่มีความจำเป็นอ่ะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้มันนำเสนออีกมุมนึงว่า
อืม
เราเป็น Children of Universe แล้วก็
อืม
ถึงแม้ว่า Universe จะดูลึกลับจะดูเข้าใจยากจะดูกว้างไกล แต่เราก็ควรทำความเข้าใจมันพอเราเป็นส่วนหนึ่งของมันนะแล้วก็การที่เราเข้าใจจักรวาลที่ยิ่งใหญ่
อืม
เราจะได้วนกลับมาดูตัวเองที่เป็นตัวเล็กๆน้อยๆเราจะเข้าใจตัวเองอ่ะเหมือนกับเวลาเรา เหมือนเราเวลาเรามีปัญหาใช่ไหมหรือว่าเราแบบติดกับตัวตนบางอย่างอ่ะแต่ถ้าเราได้มองตัวเองเนี่ยจาก แบบได้ซูมเอาตัวเองแล้วมองตัวเองจากที่ไกลๆอ่ะเราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นอ่ะ
อืม
คือคาดไม่ถึงว่าหนังที่เอาเด็กมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันจะเล่าเมสเสจอันนี้ได้ด้วย
อืมอืม มันมีเอออะไรมันมีภวังค์จริงๆนะเรื่องเนี้ยผมเรียกว่าภวังค์ดีกว่าเออ
ใช่
แบบดูจบแล้วก็อาจจะมาทำเวิร์กช็อปหลับตานะคิดตามเด็ก
เออ ก็นี่แหละเดี๋ยวก็ อยากชวนทุกคนหลับตาเหมือนกันแล้วก็ ว่างๆก็ลองไปทำได้อะไรเงี้ยแบบปิดตา
<laughs> อ่า
แล้วก็ คิดว่า จักรวาลคืออะไรแล้วเราอยู่ตรงไหนในนั้น เนี่ย
แต่ต้องไปดูหนังให้จบก่อนนะจะได้ทำง่ายขึ้น
เออ จ้ะ ใช่
<laughs> ขายของโอเคพี่เจมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์
<laughs>
คือ <chuckles> ปกติเป็นคนไม่อินอะไรกับวัฒนธรรมยุโรปอะไรแบบเนี้ยเพราะเป็นคนกลัวหนาว เป็นคนชอบกินข้าวเป็นคนชอบอากาศแบบอบอุ่นร้อนๆอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
แต่มุมกล้องอ่ะมัน มุมกล้องดีงามแล้วก็ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นบางอย่าง ผ่านการแสดงแล้วก็รู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากไปสัมผัสความธรรมชาติจริงๆและก็อากาศที่น่าจะดีมากๆของสวิตเซอร์แลนด์แบบที่เราเห็นกันนะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอสรุปเรื่องเลยเนาะ
ได้เลย
โอเคคือผมคิดว่าผมแนะนำเรื่องนี้นะ หลายๆคนคือตอนแรกก็คิดว่าเหมือนกันว่าจะแนะนำเขาเรียกไง จะรู้สึกยังไงกับมันแต่พอดูจบแล้วแบบ ด้วยความที่เป็นหนังที่มันมีภวังค์ผมว่ามันโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราได้คุยกันมันทำให้เราได้จินตนาการกับเรื่องจักรวาลโดยที่มีการศึกษาเป็นแก่นให้เราตามไปด้วยในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นข้อได้เปรียบเนาะ ของคนบ้านเราที่การศึกษาเหี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบการศึกษาที่เราได้เห็นในสารคดีมันน่าสนใจมาก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ตกใจเลยการศึกษาเหี้ยๆโอเคอ่ะต่อ
ก็ อะไรข้อหอสตออะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าแบบมันเลยทำให้ระหว่างการดู
โอเค
มันมีแก่นที่เราได้จับด้วยในเรื่องการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นการเรียนแบบไหนหมายถึงว่าที่ มันทำให้มันมีความสนุก มันดีอย่างที่เขาว่ากันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราได้เรียนรู้กับมัน ความพิเศษของมันคือเราเห็นในตาเด็กที่มันเกิดความสนใจมันมีความรักในจักรวาลขึ้นอ่ะมันเกิดความสนใจมันอยากค้นหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ย กับจักรวาลขึ้นมันเป็นการสอนที่มหัศจรรย์นะสำหรับผมอะ แล้วก็คิดว่าใครดูก็รู้สึกว่าเหี้ยทำไม มันดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่า ก็ดีดีอะแนะนำให้ดูพี่เจมส์คิดว่าไงฮะ
ก็ เป็นสารคดีที่คุ้มค่า60บาท นะอย่าลืมว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือแค่60บาทแล้วก็ มันเป็นหนังที่โอเคยอมรับว่ามันไม่ได้เป็นหนังแมสอะไรมันไม่ได้เป็นหนังที่แบบดูแล้วแบบจะทำให้เราร้องไห้หรืออะไรแต่ว่าถ้า ใครก็ตามนะที่กำลังแบบ แบบเป็นคนชอบดูหนังแนวแบบชวนคิดชวนฝันชวนจินตนาการอย่างเงี้ยผมว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ เดินทางตามเรื่องราวที่มันอยู่ในเรื่องอย่างเงี้ยเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันชวนคิดชวนฝันได้จริงๆแล้วก็ มันจะทำให้เราเห็นนะว่าจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวแล้วก็เราเองเป็นส่วนหนึ่งในนั้นแล้วก็มนุษย์เนี่ยคือ เป็นมนุษย์ขี้เผือกอ่ะเราสงสัยแล้วก็เราอยากรู้ทุกอย่างว่า สิ่งรอบตัวของเรามันคืออะไรแล้วก็หนังเรื่องนี้ถ่ายทอดเกี่ยวกับความอยากรู้ของมนุษย์ได้ดีมากๆเรื่องนึงครับ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่เจมส์เย้